ขอบคุณดาวอีก15ดวงนะครับขอบคุณนะครับ มา ลุยกันครับทุกคน โอ้โห มันเก็บของไป1ชั่วโมงแล้วเรายังไม่ถึงพื้นนะฮะ เราไม่รีบเราไม่รีบ ยิงคู่ยิงคู่หลอกเขาหลอกเขา โอเคเขาไปฝั่งนู้นละ ขึ้นได้ หัวแตกครับผม เป็นไงนิ่งการที่เรานิ่งมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผม ขอให้เจอซองควงนะฮะเกมนี้ <laughs> สวยพี่สวย เอาว่าหัวแตกว่าคนดู เขายิงใครอ่ะ เฮ้ยมาว่าดิมบูมาว่า อ๋อเจอละ เอาว่า สวยยังไม่เจอซองควงนะ ไม่เป็นไรฮะค่อยๆเล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณดาวด้วยนะขอบคุณนะครับ ตึ๊ดๆขอเข้มๆจัดไปฮะ มีคนนะฮะ เอาว่าดิมบูมันนิ่งว่าคนดู เฮ้ยวันนี้ถือว่ามาเข้มในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ยังจบที่1ไม่ได้นะครับจะพยายามอยู่นะฮะ เพื่อมังกร1ตัวนะครับผม <laughs> สวยสวัสดีครับพี่ดีมครับผมสวัสดีครับไปครับเนี่ย เอ้ยผมเห็นคนละ มีคนอยู่ข้างบนอ่ะ ผมเห็นแล้วว่าเขาอยู่ข้างบนนะครับ อยากได้ซองควง บอบบี้ซองควงให้ดีบูเลยหรือ เดี๋ยวผมขึ้นไปหาซะเลย มันได้เปรียบดิถ้าเราขึ้นไปอ่ะ มันได้เปรียบเห็นเลยนะ เอาดีปะ ขึ้นไปดีปะทุกคน ไม่เอา เดี๋ยวผมรอได้ ผมรอได้ ไอ้มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว มาดิ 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 กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะ <laughs> แตกหนึ่งสวยพี่สวย เดียโบโคตรช่ำ ก็นิดนึงครับ ผมเริ่มเล่น Android เป็นละ เริ่มเล่นถนัดนะ ไม่ถึงกับว่าเป็นมากนะครับ เหมือนเขาจะเล่นซองควงป่ะทุกคน รู้สึกว่าผมเริ่มเล่นแบบ Android เริ่มช่ำแล้วอ่ะ โอ้ ซองเก่าอีกแล้ว ผมละท่อเลย ชีวิตนี้ไม่เจอซองควงเลยนะ <laughs> พอเราอยากเล่นแม่งไม่เจอเว้ยคนดู ผมนี่ท่อเลยนะฮะ อะไรอะ ทำไมมันหายากจังอะ ทำไมซองควงหายากจังอะทุกคน งงนะครับผม ลุงวลัดหมดไป10,000เพชรครับ ครับผม ไปครับ เราเข้าวงกันนะฮะทุกคน ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ สวัสดีนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเห็นผมยัง อุ้ยดีนะยิงหัวไม่งั้นผมตาย เฮ้ยผมเจอซองควงแล้ว โอ้ขอบคุณสำหรับ supporter 2 เดือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กด supporter นะครับ ขอบคุณมากเลย เอาว่าผมได้ซองควงแล้วทุกคน เอาว่าซองควงดิมบูมาแล้วว่า โอ้แชมป์แล้วเนี่ย ค่อยๆลุยนะครับ ของผมกี่เดือนแล้ว ผมดูไม่เป็นว่ะ เดี๋ยวผมหาวิธีดูให้ เดี๋ยวผมเอาซองควงชาร์จดีกว่า วู้ฮู้ลั่นโคตรเร็ว อย่างกับ <laughs> ลั่นเร็วจัดเลยนะฮะ โอ้โหลั่นแบบนี้ก็โกงเกินบางทีอ่ะ สวยพี่สวยเลยนะฮะช็อตนี้ very good นะครับผม ไปครับเข้าวงฮะตอนนี้8คิวแล้วนะฮะทุกคน เอาเรื่องจัดนะครับ แต่มันยิงต่อไม่ได้ หรือว่าโทรศัพท์ผมใกล้พังไม่แน่ใจนะครับ เอาดิซองผมลั่นเร็วกว่าลั่นเร็วกว่าโทษทีแม่สาวน้อย VS ปะวะกลัว VS ไม่ได้กลัวปืนอะไรเลย เฮ้ยผมยิงไม่ถนัดว่ะคนดู ผมเล่นไม่ถนัดอ่ะมันแปลกๆอ่ะ นี่แปลกจริงแปลกจริงเล่นแปลกมาก การยิงของผมเปลี่ยนไปเลยอ่ะตอนเนี้ย เป็นไงล่ะเอาซองขู่ไปหนึ่งนัด แม่งเอ้ยปืนหายว่ะ เราควรจะแจ้งความนะฮะปืนหาย เสียชีวิต2คนเลยนะฮะไม่งั้นได้คิวแล้วแหละ ผมเอ๋อว่ะ <laughs> พอผมเล่น ROG แล้วผมโคตรเอ๋ออะ เล่น ROG แล้วเอ๋อจัดเลยว่ะ ท่อว่ะคนดู เอาว่าชิงหัวไปหนึ่งนัดนะครับผม ใจเอ๋ อ้าวไปตั้งไอวอลให้เขาอีก มันลั่นเร็วอ่ะผมชอบว่า คนดูมันลั่นเร็วจัดเลยชอบชอบชอบ ถือว่าให้คะแนนกับปืนนี้10 เต็ม 10นะครับแต่รู้สึกว่าผมเล่นโคตรเอ๋ออะ <laughs> เล่นแบบไม่ใช่ดีบูแล้วอ่ะตอนเนี้ยคือแบบเอ๋อมากอ่ะตอนแบบยิงระยะไกลอ่ะ คือผมเอ๋ออ่ะทุกคน คือผมลนอ่ะ <laughs> ที่ผมเล่นเอ๋อเพราะอะไรรู้ป่ะดูดิครับ <laughs> เป็นพวงเลยนะ แม่งโคตรหนักนะครับทุกคน คือแบบสายหนักมากนะครับทุกคนนะ ผมอาจจะเล่นโง่หน่อยนะต้องขออภัยหน่อยนะครับ ว่าสายมันหนักจริงครับโทรศัพท์มีน้ำหนักมากเลย โทรศัพท์ผมมีน้ำหนักอะ ผมต้องอ้อมขึ้นไปยิงไอตัวข้างบนก่อนนะครับ พูดมากผมพูดมากต้องขออภัยด้วย เอาว่าผมเปิดหัวว่าคนดู ดรีมบูเปิดหัวครับเหลือ3ตัวนะฮะ เหมือนมีคนอยู่ในเต็นท์นะครับทุกคน ดีครับพี่ดีสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคน โอ้เอาไปกระโดดเฉย <laughs> ผมท้อว่ะ ผมท้อแล้วทุกคน <laughs> โคตรเอ๋อ โอ้เอ๋อจัดเลยว่ะเล่นไม่ถนัดว่ะ <laughs> แล้วหนึ่งนะผมเอ๋ออยู่นะทุกคนใจเย็น ผมเอ๋อมากเลยครับตอนเนี้ย เล่นดูแบบดูสายมันดิทุกคนแบบมันหนักอะทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะ อาจจะเอ๋อหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ เอวว่าซองว่า มาดิมาดิกลัวปะล่ะ ถึงผมจะเอ๋อแต่ซองผมโนหนึ่งนะฮะ ถึงผมจะเอ๋อแต่ซองอ่ะผมคือโนหนึ่งนะครับผม12 คิว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีคนดู 3,700 คนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม <coughs> ไปฮะลุยกันต่อนะครับทุกคน